สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกันรอบดึกนะคะ ก็พี่กุ้งก็จะมีข้อมูลดีๆมาฝากสำหรับใครที่มีอาการปวดหัว ปวดคอ ปวดไหล่ ปวดหลัง วันนี้จะมาแนะนำวิธีนวดค่ะ นวดเพื่อสุขภาพ นวดเพื่อให้เราคลายความปวดล้าทั้งหมด แต่ก่อนอื่นที่เราจะนวดกัน เรามาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ก่อนเลยค่ะ อันนี้คือเจ้าเอ็นยืด จาก KCM นะคะ หนึ่งกล่องแบบนี้ ก็จะเป็นแบ่งออกเป็นขวดเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวพี่กุ้งเองอ่ะใช้เป็นประจำนะคะ เนี่ยใช้จริงๆนะ หอมด้วยนะคะ ก็วิธีทำนะคะ ง่ายนิดเดียวก็คือเราจะแตะเจ้าเอ็นยืดเนี่ยนะคะ แล้วเราก็ทาตั้งแต่หลังใบหูค่ะ ลากลงมาที่ลำคอนะคะ เราก็ทาก่อน ทาเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มนวด นวดกดไล่ลงมา จะเห็นได้ว่าถ้าใครที่แบบปวดหัวหนักๆอ่ะ เส้นตรงนี้ค่ะ มันจะแข็งแบบแข็งหนักมากอะค่ะ แข็งเป็นไตอะ ให้เรากดลากแบบเนี้ย กดลากนวดจนกว่าเส้นมันจะนิ่มนะคะ พอเส้นมันนิ่มแล้วอาการปวดหัวเราจะหายไป เราสามารถนวดได้เองคนเดียวด้วยตัวเราเองนะคะ อย่างเงี้ย กดลากแล้วก็ไล่มา ไอ้เส้นที่แข็งๆน่ะระหว่างเนี้ยค่ะ พอเรากดเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่าแบบ มันสบายนะคะ พอกดกดไปจนกว่าเส้นมันจะนิ่มนะคะ พอเส้นมันนิ่มแล้วเนี่ย เลือดมันก็จะหมุนเวียน แล้วก็จะทำให้เราไม่มีอาการปวดหัว ทีนี้มาดูส่วนของไหล่ก็เหมือนกัน แตะเจ้าเอ็นยืด แล้วก็ทานะคะ ก่อนอื่นก็คือทาก่อน ทาเสร็จแล้วก็ให้เรากดอย่างเงี้ยค่ะ กดลงเหมือนเราจะจิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ กดแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ ลองทำดูแล้วจะรู้ว่าสบายมากนะคะ ขณะนั่งดูทีวีหรือก่อนนอนอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูนะคะ ก็จะบรรเทาอาการ ปวดเมื่อยได้ อันต่อมาก็คือให้เรากด นะคะ เส้นตรงหัวไหล่เนี่ยนะคะ ให้มันแบบ ให้มันนิ่มลงอะค่ะ ที่มันแข็งๆอยู่ ถ้าใครก็แล้วแต่ที่เคยไปนวดตามร้านนวดอะค่ะ เราก็มักจะบอกว่ายิ่งนวดก็ยิ่งเจ็บบางคนนะคะ นั่นหมายถึงว่านวดยังเส้นมันยังไม่นิ่มพอนะคะ ต้องกดไอ้ไอ้ไตแข็งๆเนี่ยให้มันนิ่มก่อนนะคะ กดให้มันนิ่มแล้วเราอาการปวดเมื่อยเราจะหายไป นะคะ เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มีอาการเหล่านี้ พี่กุ้งแนะนำเลยนะคะว่าให้นวดด้วยตัวเอง แต่การนวดเฉยๆเนี่ยมันก็ได้อยู่ แต่ถ้าจะให้ดีมากๆเนี่ยต้องนวดไปพร้อมกับน้ำมันนวดเอ็นยืดนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Okane Shop ในวันนี้หวังว่าข้อมูลที่ให้ไปจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ